วันนี้วันเกิดพ่อ พ่อได้กินอาหารดีๆบ้างไหมครับ
ถ้าพวกพี่อยากไปมากนะพวกพี่ไปเองเลยงานผมยุ่งงานผมยังไม่เสร็จเลย แค่นี้แหละ
มีสิ มีปลา มีอาหารอร่อยเต็มโต๊ะหมดเลยเนี่ย
ตีตอนนี้พ่อทำอะไรอยู่อะ
ไม่รู้เหมือนกันเฮ้ยลองก่อนไปตั้ง ทำไมเหรอพี่มีอะไรเหรอ เดี๋ยวพี่โทรหาพ่อ ฮัลโหลครับพ่อ
ฮัลโหล ว่าไงลูก
วันนี้วันเกิดพ่อ พ่อได้กินอาหารดีๆบ้างไหมครับ
มีสิ มีปลา มีอาหารอร่อยเต็มโต๊ะหมดเลยเนี่ย แค่นี้ลูกนะ พ่อก็กินข้าวก่อน
ครับพ่อ งั้นพ่อดูแลสุขภาพดีๆด้วยนะครับ
ครับ
พี่ตีทำไมพ่อต้องโกหกเราด้วยวะ เห็นอยู่ปลาไม่มีเลยสักตัว
พ่ออาจจะไม่อยากโกหกเราก็ได้ แต่พ่อคงกลัวเราไม่สบายใจว่ะ
พี่ตีพ่อมาแล้วพ่อมาแล้ว ที่รักระวัง
ทุกคนแบ่งตามหน้าที่ที่เราคุยกันไว้เลยนะ เดี๋ยวเจกับไอซ์อ่ะ ล้างจานนะส่วนน้ำมนต์กับท็อกอ่ะ ซักผ้านะส่วนพี่อ่ะจะทำกับข้าวเอง
ได้เลย แต่ว่าไอ้ฝ่ายอยู่ไหนอะ
ไอ้ฟ้าเหรอเมื่อคืนอ่ะพี่ก็โทรชวนมันแล้วแต่มันอ่ะบอกงานยุ่ง มาไม่ได้ว่ะ ฮัลโหลไอ้ฟ้า พรุ่งนี้วันเกิดพ่อไปหาพ่อด้วยกันไหม วันนี้พี่โทรชวนพี่เจกับพี่ท็อปแล้ว
ถ้าพวกพี่อยากไปมากนะพวกพี่ไปเองเลยงานผมยุ่งงานผมยังไม่เสร็จเลย แค่นี้แหละ
ที่รักนี่กาแฟ คุณทำงานมาทั้งวันเลยอะเมื่อวานคุณก็ไม่ได้กลับบ้านไปนอน อย่าทำงานหนักมากสิ สู้ๆนะอ่ะ
ช่างมันเถอะ
ไปทีละไปเริ่มกัน
พี่ตี ไปที่รักลุย
ใครบอกว่าผมไม่มา ผมยังไม่บอกสักคำเลย วันเกิดพ่อทั้งทีผมจะไม่มาได้ไง
เฮ้ยมึงมานี่เลย พี่ก็นึกว่ามึงกับน้องสะใภ้อ่ะไม่มาซะแล้ว
จะไม่มาได้ไงผมอ่ะรีบเคลียร์งานทั้งคืนเพื่อวันนี้โดยเฉพาะเลย
รีบไปกันได้แล้วเดี๋ยวพ่อกลับมาก่อนหรอกฟากับถิงอ่ะมาสายอ่ะซักผ้าเลยนะส่วนท็อปอ่ะเดี๋ยวมาช่วยพี่ทำกับข้าว
ไปทิ้ง
เหนื่อยไหมคะที่รัก สู้ๆนะ
ขอบคุณนะ
ค่ะ
ฝากล้างด้วยนะน้ำมนต์
ได้ค่ะ
อ่ะ
ที่ร้านพังได้ยัง เร็วน้ำมันร้อนแล้วเนี่ย โอ้ยเร็วเร็วเร็ว
เฮ้ยทุกคน พ่อมาแล้วหลบก่อนหลบก่อนเฮ้ยเร็วหลบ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 
เฮ้ยใครมาวางไว้เนี่ย
Happy birthday ครับพ่อ
เฮ้ย ตีท็อปเจ๊ฟ้าไอ ทิ้งน้ำมนต์
สุขสันต์วันเกิดพ่อ
ลูกทุกคนไม่ทำงานกันเลยเนี่ย
วันนี้เป็นวันเกิดของพ่อแล้วก็เป็นวันสำคัญของครอบครัวเราเราทุกคนนะเลื่อนงานกันไปหมดแล้ว
พ่อจะไม่ย้ายไปอยู่ด้วยจริงๆเหรอครับ
ไม่หรอกลูก พ่อชอบแบบนี้พ่อยังอยู่แบบนี้เพราะที่นี่ธรรมชาติดี อยู่แบบเรียบง่าย แล้วก็มีลูกๆมาหาอย่างนี้แค่นี้พ่อก็มีความสุขแล้วลูก
งั้นวันหลังอ่ะ ผมแล้วก็น้องๆทุกคนอ่ะจะมาเยี่ยมพ่อบ่อยๆนะครับ
มามามาทุกคนกินข้าวกินข้าวกินข้าว
พ่อกินนี้นะผมทำเอง
มากินเลยครับพ่อ
กินเยอะนะครับพ่อ
ถ้าชอบคลิปของเรากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ